มาวันนี้มาชมการเขียนถาดรองกระถางบอนไซนะครับ ตอนนี้ผมเขียนด้วยสีลายไม้ freehand นะจะเขียนเป็นโทนไม้สักทองนะครับ ดังนั้นสีที่เราต้องใช้ก็คือสีเหลืองสักทองแล้วก็น้ำตาลสองแล้วก็สีดำนะครับในการทำงาน สังเกตที่ชิ้นงานฮะไปเร็วๆนะ สีของเราใช้งานง่ายครับผมลากยังไงก็เป็นไม้นะฮะ สำหรับท่านที่สนใจคอร์สอบรมนะฮะสั่งสีเป็นทดลองใช้ หรือ ว่าจ้างทีมผู้รับเหมา ศูนย์หกหกหนึ่งห้าสองห้าหกแปดสองทักมาครับผมรับประกันสวยสมจริงระดับ hyper realistic นะครับที่สมจริงมากๆนะฮะ อ่าก็จะได้งานประมาณนี้นะครับตอนนี้ผมเขียนไว้ กลางๆไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บงานทีหลังแล้วก็ มาชมภาพตอนเก็บงานเสร็จอีกทีนะครับ อาจารย์ตอมลายไม้พี่แห่งขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ